แบ็คมันต้องต่ำแบ็คเซนเตอร์อยู่ไหนแบ็คเซนเตอร์
อย่าเสียดายบอลเร็ว
เฮ้ยปรับ ตำแหน่งมึงเก็บไม่ได้มึงโดนโต้ดิ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ G.Folk Sport On Tour อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ผมได้อยู่บริเวณสนามเทพหัสดินนะฮะ ก็วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน 2559 กิจกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียน ประเภทถ้วยกอนะครับของกรมพละศึกษา วันนี้ผมก็ได้มาติดตามการแข่งขันเป็น วันที่ 2 แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บบรรยากาศ การแข่งขันในวันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะตอนนี้เป็นสนามของ รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีนะฮะ ที่นี่มีการแข่งขันมีหลายรุ่น เดี๋ยวต้อง การแข่งขันมีกี่รุ่นนะครับ ทั้งหมด
4ครับ12 2 4 16
12 12 14 16 18อ๋อสนามนี้เป็นของ
8 ก็ จะสลับกันบางที18กับ16ที่นี่จะใช้18กับ16 2สนาม
อ๋อ18 กับ 16
ใช้สนามเทพกับสนามชนะสาใส10
ครับผม
14กับ12ใช้สนามคลอง6ธัญบุรี
อ๋อครับผมโอเค
สนามเฉลิมพระเกียรติคลอง6
ได้ครับขอบคุณครับ อันนี้คู่นี้เป็นระหว่างคู่ ราชวินิตบางแก้วกับ
ราชบางแก้วพบกับ
สุ
สุรวิทยาคารจากสุรินทร์ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ ก็เป็น ราชวินิตบางแก้วกับสุรวิทยาคารสุรินทร์นะครับ อันนี้กำลังเตะกันทำแข่งขันกันอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยว ถ้ามีเวลาว่างมาสนามนี้เดี๋ยวจะมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่เป้าหมายของเรานะฮะเราจะติดตามกลุ่มของรุ่น 18 ปีเป็นหลักก่อนเพราะว่า แข่งตรงกันนะฮะเราจำเป็นต้องเลือกเอาคู่ที่เราสามารถติดตามผลได้ต่อเนื่องซึ่ง เมื่อวานเราติดตามของผล รุ่น 18 ปีไปแล้ว 3 คู่นะฮะเดี๋ยวจะรายงานท่านผู้ชมได้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับพี่อะไรนะครับชื่อ
พลากรครับ
พี่พลาพร
พลากร
พลากรนะครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการจัดการแข่งขันนะฮะ ในสนามเทพหัสดินนะฮะ และนี่ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่เป็นคณะทีมแพทย์นะครับ สวัสดีครับพี่แนะนำชื่อหน่อยครับผม
ครับผมพานุพงศ์คงฉิมครับ
พี่พานุพงศ์นะครับ
ครับ
เป็นทำหน้าที่อะไรครับในการจัดกิจกรรม
ก็ดูแลการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนครับผม
อ๋อดูแลเลยนะครับ
ครับผม
ทั้งสองสนามเลยหรือเปล่าฮะ
ครับผมครับผมแล้วก็ที่คลองหกด้วยครับ
โอเค ที่คลองหกนะฮะ
ครับ
เอ๊ะผมเคยเจอพี่ที่สนาม
บ่อยครับบ่อยครับบ่อย
ที่นู้นใช่ไหมฮะโอเคครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะแวะเวียนมาบ่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ ได้ครับได้ครับเจอกันทุกวันครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับชื่อปราโมทพันธ์ภักดีครับผม
รอรอรอ
ครับ
เฉลิมสร้างงอกครับ
เป็นหน่วยแพทย์
เป็นหน่วยแพทย์ครับ
ที่การนะ
บริษัททิติการแอมบูเลนซ์ครับ
บริษัทอะไรนะฮะ
ทิติการแอมบูเลนซ์เซอร์วิสครับผม
อ๋อทิติการนะครับผมโอเคก็มาใช้บริการของบริษัทนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ตลอดครับ บอลนักเรียนบอลนักเรียนจะใช้ทั้งหมดครับไม่ใช่ว่าบอลนักเรียนครับกีฬาของกรมพละทั้งหมดจะใช้ของหน่วยแพทย์ที่การ
อ๋อ ครับผม
ทำกันมานานหลายปีแล้วครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับก็เดี๋ยวอาจจะแวะเวียนมาเก็บบรรยากาศบ่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
ติดตามได้เมื่อคืนพี่ยังดู
ติดตามได้นะครับ
ได้เลยพี่ คนก็ดูเยอะมาก
<laughs> ครับ
จีฟอก
โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูสนามสุขกันนะฮะ ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเราจะ พยายาม เก็บข้อมูลให้ครบทุกๆคู่นะฮะแต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในการจัดกิจกรรมนี้แข่งพร้อมๆกันทั้งสี่รุ่นเลย เราจึงเลือกเอาแกนหลักของกิจกรรมนี้คือรุ่นอายุไม่เกิน18ปีเป็นหลักนะฮะ ส่วนถ้ามีเวลา เหลือนะฮะ ก็จะเก็บ บรรยากาศของ รุ่นอื่นๆคู่อื่นๆให้ท่านผู้ชมได้ทราบด้วย สวัสดีครับอะไรนะ ว่าไงนะครับ อ๋อเดี๋ยวช่วงนี้เกาะกระแสหลักรุ่น18ก่อนครับ เดี๋ยวว่างๆมาจะแวะ16
แล้วนี่ถามจริงนี่อยู่บริษัทอะไรอ่ะ
ผม G-Folk Sport Club ครับ
อ๋อหนังสือ
เป็น กลุ่มทีมกีฬาสมัครเล่นนี่แหละครับทำ
นิตยสาร
นี่ครับนำบัตร
เหรอ
ติดตามได้ในนี่ครับ เป็นเพจเยาวชนเพจชุมชนนะครับเพจเยาวชนเกี่ยวกับกีฬา
เออโอเค
อันนี้ทีมอะไรครับเนี่ยเป็น
เนี่ยสาม สามทน
อ๋ออาสามชันครับผม
16 ปี เดี๋ยวเขาอีกสักพักจะแข่ง
ครับผม
ครับ
ก็พยายามเก็บการแข่งขันให้เต็มเวลาให้เด็กๆได้ไปดูศึกษาด้วย
อ๋อเป็น music ด้วยเหรอ folk music เหรอ
ใช่ครับสอนดนตรีด้วย อยู่แถวดินแดงครับผม
อ๋อ อ๋อ
โอเคครับ
ดีดีดี
ถ้ายังไงไปติดตามผลงานได้นะครับ
<laughs> ได้ได้
จะพยายามอัดคลิปลงเยอะๆครับผม
<laughs>
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับอ๋อ อะไรพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสุวินครับผม
สุวินเป็นโค้ชหรือเป็น
เมื่อก่อนผมไม่ได้ไปสอบไอ้พวกนี้ license ไอ้พวกนี้ผมเมื่อก่อนผมเล่นกับพวกพี่ชัยวงศรีอะไรพวกนี้
อ๋อครับ
แล้วผมไม่เล่นแล้วผมเล่นแต่บอลแบงค์
อ๋อครับผม
บอลแบงค์ระหว่างที่เมื่อก่อนมันยังไม่มีพรีเมียร์
อ๋อ
เป็นแค่ถ้วยก่อ
โอเคครับผม
กอขอคองอ <chuckles> ครับ
ได้ครับเดี๋ยวคงได้เจอกันอีกนะครับผมครับขอบคุณครับ
ได้ครับผม ครับ หนุ่ยตอนนี้ไปคุมอยู่
อ๋อ
เป็น โค้ชทีมชาติคุมอยู่ของอะไร สโมสรอะไรไม่จำไม่ได้
ครับผม
ครับมันก็ได้ติดต่อกันน่ะเพราะว่าต่างคนต่างได้ดีแล้วเข้าไปแล้ว
ได้ครับ
อืม แต่เราก็อาศัยมาออกกำลังกายของเราทุกวัน
อ๋อ <chuckles> อ๋อออกกำลังกายตรงส่วนนี้อยู่แล้วใช่ไหม
โอ้พี่60แล้วอ่ะ
เหรอครับโอ้โหยังไม่แก่เลย <laughs> หน้าตายังไม่แก่เลยนะฮะ
รับไอ้เนี่ยแล้วอ่ะ รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วเนี่ย
โอเคครับ
ครับผม
ในระหว่างนี้เราก็ ทำความรู้จักทักทายกับพวกพี่ๆในการทำงานตรงนี้ไปด้วยนะฮะก็ เจอกันหลายครั้งแล้วเริ่มจะรู้จักกันมากขึ้นแล้วครับก็ ยินดีด้วยนะครับกับ การที่ได้ทำความรู้จักกับพวกพี่ๆพวกทีมงานนะฮะ คงได้เจอกันอีกบ่อยอยู่นะช่วงนี้จะเกาะติดสถานการณ์กันยาวเลยทีเดียวนะฮะ รุ่น 16 ปีก็กำลังแข่งกันอยู่ 18 ก็คงจะเริ่มแข่งกันแล้วนะฮะในครึ่งแรก เมื่อวานผลการแข่งขันก็ คงจะทราบกันแล้วนะฮะว่า 3 คู่ที่แข่งกันไปเมื่อวานมีทีมไหนชนะกันไปบ้างก็ย้อนดูคลิป ย้อนหลังได้นะฮะ ในวันจันทร์ สำหรับวันนี้คงจะมีเวลามา เก็บภาพบรรยากาศให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูกันแค่2คู่นะฮะ วันนี้มีใครบ้างเอ่ย สุรศักดิ์มนตรี วันนี้คู่แรกสุรศักดิ์มนตรีคงจะแข่งกันอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็กรุงเจอกับกรุงเทพคริสเตียนนะฮะ สุรศักดิ์มนตรีเจอกับกรุงเทพคริสเตียน คู่ที่2คงจะเป็น สวนกุหลาบนะฮะ อันนี้กองเชียร์ทีมอะไรครับเนี่ย ฮะ อ๋อกรุงเทพคริสเตียนนะครับ เจอกับสุรศักดิ์มนตรีคู่แรกนั่นเองนะฮะ แล้วก็ คู่ที่2เป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยเจอกับสารวิทยา เป็นคู่ที่2สองคู่นี้ ผมคงจะได้เก็บบรรยากาศการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ดูนะส่วนคู่สุดท้าย แข่งกันในเวลาบ่าย 2ก็คงจะเป็นเทพศิรินทร์ นะเจอกับสวนป่าเขาชะอางนะฮะ คู่นี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศแต่ก็จะ คอยหาข้อมูล ผลการแข่งขันมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันได้ทราบกันนะครับ ก็ทุกๆคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆที่เราไม่ได้ไปตามเก็บถ่ายก็จะ พยายามสืบหาข่าวสารข้อมูลมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบ เอาเป็นว่ากิจกรรมการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลนักเรียน ถ้วยก่อของกรมพละศึกษาในปีนี้นะฮะ G-Folk จะตามรายงานผลเป็นระยะระยะนะฮะก็อย่าลืมคอยติดตามดูกันต่อไปนะฮะใน คลิป อื่นๆต่อจากคลิปนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่สนามศุภ ก็เดี๋ยวเราคงเห็นบรรยากาศการแข่งขันของครึ่งแรกของ คู่ระหว่างสุรศักดิ์มนตรีกับ กรุงเทพคริสเตียนนะฮะซึ่งสุรศักดิ์มนตรีนี้ก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ ใกล้ๆบริเวณที่ G-Folk อยู่เหมือนกันนะฮะก็ น้องๆหลายๆคนก็ไปเรียนดนตรีกับเรา อยู่นะฮะก็เดี๋ยวคง ได้เชียร์ได้ลุ้นกันนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าเราจะมาเร็วกว่าเมื่อวานแต่ก็ยังไม่ทันเปิดสนามอยู่ดีนะฮะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับประตู3ของสนามศุภชลาศัยนะฮะ น้องๆกองเชียร์ของ กรุงเทพคริสเตียนก็ เดิน ทางกันมาเชียร์เพื่อนๆแล้วนะฮะ นี่ก็คือประตู2นะฮะนี่ ทางเข้าประตู2มาดูบรรยากาศกันก่อนนะทางขึ้น ใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณ สนามศุภก็สามารถมาเชียร์น้องๆติดขอบสนามได้นะฮะ โอเค คู่แรกก็กำลังแข่งขันกันอยู่พอดี นะ โอ้โห โผล่มาปุ๊บ สุรศักดิ์มนตรีนำไปแล้ว1-0ในครึ่งแรกนะครับโอ้โห คู่นี้มีสกอร์แล้วนะฮะ ก็ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิป การแข่งขันกันเต็มๆนะฮะเดี๋ยวผมหามุมกล้องที่จะตั้งกล้องถ่ายก่อนนะฮะ คงจะเป็นบริเวณมุมเดิมเดี๋ยวจะลอง หามุมดูนะฮะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม